น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
แซ่บอีหลี สนิทนะครับ
ชุ่มคอสแมป สวัสดีครับอยู่กับโกวิน เหมือนเดิมครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งดังติ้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 งด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะครับนี่ เราจะทำเมนูข้าวขาหมูกรอบ อันนี้เป็นขาหมูนะครับแต่ว่าเราเลาะ เอากระดูกออกแล้วก็จะเป็นเนื้อของ ระหว่างขาหมูกับคอลลาเจน นี่มาทำการทำความสะอาดแล้วก็แยก ไอ้ส่วนที่เป็นเมือกนะออกครับเนี่ยเมือกมันจะเป็นอย่างนี้นะคล้ายๆใยมันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใยเมือกเนี่ย มันนั่นแหละอันนี้ แล้วก็ปาดออกนะครับนี่ทำความสะอาด นี่เห็นไหมจะคล้ายๆเหมือนเมือกนี่ประมาณนี้ เราจะเน้นแค่เนื้อติดหนังนะ อ่ะ ทำดีๆชึบ โอ้หมา <laughs> นี่ เราจะเอาเนื้อแค่ติดหนังประมาณนี้เนี่ยเป็นส่วนของกล้ามเนื้อเขาก็จะส่วนมากก็จะเป็นหนังมันนะครับหนังแล้วก็เนื้อผสมกันไปเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม signature ก็คือ พวกโคคาโคล่าเป๊ปซี่ใส่ได้นะครับผมเพิ่มความหวานและมันก็จะมีความซ่านะครับมันทำให้หมูนุ่ม โอเคครับใส่ลงไปเลยนี่ครับ รากผักชี และก็ข่า เรานำมาคั่วครับแบบนี้ให้เกิดความหอมแล้วก็ใส่ขาหมูลงไป จวบนี่ใส่น้ำเป๊ปซี่หรือโคคาโคล่า ก็ได้จวบนี่แบบนี้ครับ คล้ายๆเรามักมันไปในตัวนะแบบนี้ต้มไว้20 นาทีนะครับ ปิดฝาชแมปหมุนตัวเพิ่มความอร่อยชแมป นี่ เนื้อก็จะเป็นสีนี่นะครับ20 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเป็นร้อน เฮ้ยชุบนี่เรียบร้อยครับผมขนมันครับ เราดึงออกก็ได้ไง หรือว่าไม่ต้องดึงก็ได้นะแล้วแต่ชอบกัน บางทีคนแบบชอบกินขน <laughs> ชมับหมังเข้าให้ครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปทอดต่อ ชึบ แบบนี้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับมันจะง่ายต่อการทอดนะครับ ปาดเลย ชึบนั่นนะโอ้โหเด้งดึงๆเลยดูนะ เนื้อฝั่งนี้นะ มันสุกแล้วนะครับพี่น้อง เราจะปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้นะ โอ้หนังมันแบบสวยอะชอบหนังหมูอะไรแบบเนี้ย นี่แล้วก็ปาดเลย แต่ว่าพูดถึงมันก็สุกแล้วแหละนี่ปาดแบบนี้พอ นี่ไม่ต้องอะไรมากมาย ชึบ ส่วนนี้เราก็จิ้ม นี่ครับจิ้มแบบนี้นะนี่ จิ้มให้ทั่วเลยนะครับเหมือนเราทำหมูกรอบนั่นแหละคล้ายๆกัน กับอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นแบบ เครื่องมันจะ คล้ายๆแบบ หมูพะโล้อะไรประมาณนี้มันจะมีความหวานความนุ่มเห็นไหมเนื้อมันจะนุ่มกว่าที่เรามักอย่างอื่นนะ แล้วก็ใส่น้ำพวกโคลาเป๊ปซี่อะไรประมาณนี้ จุ๊บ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 จิ้มเข้าไป เราก็จะ นี่ครับ โรยเกลือ นี่ ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราปรุงเครื่องแล้ว ใส่เยอะทำไมก่อน นี่รูปครับ นวดเกียร์เข้าไป นี่ นวดเกียร์เข้าไป ชึบ แบบนี้นะครับ นี่นวดเข้าไปแบบนี้เลย น้ำส้มสายชูครับ นี่ใส่ลงไป นี่ล้างความคาวมันออก น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปเลย นี่ใส่ประมาณนี้ แช่ด้านหนังลงไป แช่แค่5 นาทีพอนะครับ แช่5 นาทีเดี๋ยวเราก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาดปุ๊บแล้วเราก็จะไปตากแห้ง ตากให้มันพอหมาดๆพอแล้วเราก็ทอดจุบ ทำน้ำจิ้ม5 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก เปิบชึบ ล้างครับ ด้วยน้ำเปล่าที่สะอาด จากเทือกเขาสเมงโก้ ปึ๊บนี่ ล้างออกไปเลยล้างเกลือ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็วางหนังลงหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปตากบนหลังคา ชึบ20 นาทีผ่านไปแล้วครับผมนี่ก็จะได้แห้งๆแบบนี้นะครับ แห้งๆช่ำๆเนาะ โอเค การทอดเราจะใช้ด้านหนังลงเด้อ เบาๆ ค่อยๆเอาลงเบาๆครับ อย่าไม่ค่อยแตกขึ้น นี่ อยู่ในขั้นตอนของการรีดน้ำมัน โอ้ เอ้า แนะนำให้ใส่หมวกกันน็อกนะครับโอ้ว้าวนี่ครับ อันนี้รอบแรกนะ ชืบหนังก็จะหุ้มๆหน่อยนึงเนี่ย แข็งๆ ชืบ เราต้องใจกล้านะเหมือนชายชาติทหาร <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้ทิ้งไว้มันเย็นแล้วครับรอบที่สอง ระวังตัว ชูแมบ ชูแมบ รอบนี้ไฟต้องแรงนะครับ นี่รอบที่สองเนี่ย แบบสำเร็จเรียบร้อยอ่ะ นี่ ก็จะกรอบเลยแหละรอบนี้ โอ้ สวย โอ้โหไม่กรอบได้ไง นี่สีโคคาโคล่าเลยครับนี่ ชึบ ชแมปนี่เป็นไง แก้ว ทิ้งมาให้มันเซ็ตตัวมันก็กรอบ ขาหมู ข้าวขาหมูกรอบ ร้อยมันเย็นคราวนี้มันก็จะเซ็ตตัวให้มันกรอบ แต่มันก็ไม่ถึงเท่ากับหมูกรอบนะแต่ก็จะกรอบพอประมาณเพราะว่าหนังมันบางกว่า โอเค โอ้โหรอนานไม่ได้ครับพี่น้องดู ความฉ่ำของมันดูเถอะ สุดยอดเนี่ย ฉ่ำมาก โอ้แต่ว่ามันยังร้อนอยู่นะ ถ้ามีเวลาก็รอมันเซ็ตตัวก่อนนะครับมันจะได้กรอบๆเนาะ อันนี้มันก็จะได้ประมาณหนึ่ง ประมาณนี้แหละ มันโอ้โห น่ะดูเนื้อมันฉ่ำเถอะความฉ่ำอ่ะ ว้า ฉ่ำมากสวย สีสันก็จะสวยด้วยครับ อันนี้ผมแบบรีบนะเนี่ยดูเถอะ สุดยอดเลยเนี่ยเด้งๆฉ่ำๆรีบหน่อย เดี๋ยวฝนตกครับพี่น้อง ถ้าใครรอได้ก็รอนะเน้นให้รอให้มันเย็นๆไปเลยมันหนังนี่มันก็จะกรอบประมาณหนึ่ง มานะ คุณเนาะ โอ้โหเนี่ย สวยงาม โอ้โหร้อน ถ้ามันร้อนมันยังจะอมน้ำมันอยู่นะครับ เนี่ยความสวยเห็นไหม สุดยอดเลย เดี๋ยวซับเนี่ย แบบทำขายที่ร้านได้เลยนะเนี่ยสวยมาก หั่นไว้ชึบ มันก็จะนิ่มๆนะเพราะว่าเราใช้เป็นอันนี้ไง พวกคล้ายๆโซดามันเป็น น้ำอัดลมนะเนาะน้ำอัดลม อับลมนี่แล้วก็ซอยหั่นไว้แบบนี้นะครับชูแมบ นี่ เห็นไหม อันนี้น้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกนี่ครับ มับ แต่งเข้าไปแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนเนี่ยใส่เข้าไปเลย ความสวยงาม เนี่ยเป็นชิ้นเป็นแท่ง ใส่จัดจานเข้าไปครับนี่ ขาหมูกรอบครับผมนี่ เรียบร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่น้ำจิ้มมะขามเปียก มะขามเปียกนี่ครับ เรียบร้อยครับ แจ๋วสวยนะ สุดยอดอีน้องคนงาม จวดเถอะ <laughs> บัดมือแล้ว ชุ่มคอมาครับพี่น้อง เราจะลองชิมแบบอันนี้ดูไหม นี่ครับ เนื้อมัน จะมีความนุ่มนะเน้นนุ่ม มีความกรอบนิดๆแล้วก็นุ่มข้างใน เพราะว่ามันมีอันนี้ไงน้ำมัดลมไง มีความซ่า เด้งๆ น้ำจิ้ม แซ่บอ่ะ
เดี๋ยวเราเอามาทอดนะเดี๋ยว แบบนี้ครับ ตักราดลงไปครับฉ่ำๆนี่คือน้ำจิ้ม ตักข้าวครับแบบที่นี่ แซ่บ น้ำจิ้มราดลงไปครับ นุ่ม นุ่มมาก
ฉ่ำๆน้ำจิ้ม
แซ่บอีหลี
<laughs> มาอันนี้แซ่บกว่า โอ้โห อันนี้แซ่บกว่าไหม
อืม
<laughs> แซ่บเนี่ย เห็นไหม มันมีความนุ่มเห็นไหม เหมือนเราแช่โซดา คล้ายๆกัน อร่อยมาก น้ำจิ้ม นุ่มๆอ่ะ ไม่แข็งกระด้างนะ นุ่ม สุดไหม
สนิทนะครับ
<laughs> โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปนะครับผมสวัสดีครับจวด